สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่สอง กุมภาพันธ์นะครับ ก็เปิดคลิปที่บ่อหลักเลย เพราะว่าผม โดนประสบการณ์มาแล้วนะครับ จำได้ไหมครับ ผมโดนมาแล้วนะครับ แปดเก้า วัน นะครับ ที่ปลาป่วยนะฮะ นี่หายแล้วครับ ปลาผมหายแล้ว แต่ก็ยังมีบางตัวที่แดงๆอยู่นะฮะ แต่ก็ถือว่า ดีขึ้น เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แน่ นะครับ แต่ยังมีอาการแดงๆบ้างบางตัว ก็ ยังให้ยาอยู่นะครับ นะ แต่ก็เริ่มให้อาหารแล้ว วันนี้ผมก็เริ่มให้อาหารแล้วนะฮะ ก็ถือว่า เป็นผู้รอดตาย มีสมาชิกเหลืออยู่ น่าจะประมาณ หกสิบ หกสิบ กว่าตัว นะครับ ก็ ตายไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด ตัวครับ บ่อนี้ นะครับ ติดเชื้อตายไป สามสิบเอ็ด ตัว แต่ว่าอาการติดเชื้อของมันนะครับ เอ่อ เป็นอาการติดเชื้อที่ค่อยๆเป็นทีละห้าตัว สิบ ตัวนะครับ มันไม่ได้เป็นทีเดียวยกบ่อ อันนี้แหละคือเรื่องที่มันยากมาก เพราะนั้นการใส่ปลาเยอะๆในบ่อเดียวกันไม่ดีแน่นอน อันนี้ผมขอขอเน้นย้ำนะครับ ตั้ง ตั้งแต่คลิปแรกๆแล้ว แต่ว่าผมอะได้มีการประมูลและซื้อปลามาเยอะมาก ตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยต้องเลี้ยงเข้าไปนะ นี่นี่นี่ตัวนี้ยังเป็นแผลอยู่เลยเห็นไหม นี่ครับ อ่า มันก็ยังเป็นแผลอยู่นะ มันยังเป็นร่องรอยแดงจ้ำๆที่อาจจะเกิดจากการกระโดดชนบ่อ น่าจะเป็นหลักแบบนั้นน่ะ นี่นี่นี่ตัวนี้ก็ยังเป็นเห็นไหม ชิโร่ผม นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเลี้ยงปลามากๆไม่ดีแน่ๆนะครับ เพราะว่ามันจะดูแลยากนะครับ แต่ก็ปีนี้แหละครับที่ว่าอากาศมันสวิงมาก ก็คือมันหนาวแล้วมันก็ อบอุ่นขึ้นมา แล้วมันก็หนาวอีกรอบนึงเนี่ยครับ ไอ้ตรงหนาวอีกรอบนึงนี่แหละที่มันทำให้ปลาผมป่วย นะครับ แล้วก็ เอ่อมีอาการตัวแดงทีละห้าตัวหกตัว อ่า เริ่มมีอาการฉลับ แล้วก็เริ่มมีการกระโดด แต่ว่าตอนกระโดดเนี่ยครับ เขาจะกระโดดตอนดึกๆ ซึ่งช่วงนั้นผมก็ให้ฟอร์มาลีนนะ ผมลงฟอร์มาลีน ลงมาลาไคลง เอ่อ ดีมิลิน ดิฟเทแลก โอ้โห เรียกว่าตามโดสตามสูตรนั่นแหละครับ ก็เอาไม่อยู่ ก็ยังมีสมาชิกปลาที่ตายไปหลายตัว นะครับตัวสวยๆก็หลายตัวเลยชิโร่นี่ตาย เรียกว่าโอ้โห แปลกมากเลยทำไมปลาขาวดำผมตายเยอะมากนะชิโร่เนี่ย แล้วก็มีตันโจโชว่าโอ้โหตัวสวยๆเลย กำลังงามแต้เลยนะครับแล้วก็มีโชว่าสวยๆอีกหลายตัว รวมๆแล้วก็ สามสิบเอ็ดตัวที่ตายไปนะฮะ ก็จะเป็นไซส์ส่วนใหญ่ตาปลาที่ตายจะเป็นไซส์เล็กนะครับที่ผมเอามารวมอยู่ในบ่อนี้ จะเป็นไซส์เล็กซะส่วนใหญ่นะครับที่ตายแล้วก็มีไซส์ประมาณสักสี่สิบเซนที่ตายสี่สิบกว่าเซนก็มีนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่าตัวใหญ่ๆก็ตายนะผมดูจากเหงือกแล้วก็คือเหงือกเน่า นะฮะเหงือกมันเน่า แต่ว่าตอนนี้ปลาผมก็เรียกว่าหาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ไม่น่าจะเสียชีวิตมากกว่านี้แล้ว อันนี้ก็เลยดูบ่อเบาบางไปเยอะเลย ปกติจะแน่นๆนะแล้วก็อ๋อมีโคโลโมะผมตัวสวยตัวหนึ่งก็ตายด้วย โคโลโมะนะครับ ก็แล้วก็ ผมก็อยากจะเตือนเพื่อนๆนะฮะว่า มันเป็นเรียกว่า เป็นอะไรที่เราต้องระมัดระวังการเลี้ยงปลาในช่วงหน้าหนาวเอออันนี้ผมก็เจอกับตัว ปีนี้เอง นะครับ แล้วก็ผมก็มีการตัดต้นไม้ออกบางส่วนผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่เก็บเชื้อโรคหรือไม่หรือเป็นที่ทำให้เกิดปรสิตได้ไหม นะครับผมก็เลยมีการตัดออกไปที่มันรกๆออก ให้มันดูโล่งๆแล้วก็เอาเฉพาะต้นไม้ที่เกาะตามผนัง แต่จะไม่ให้มันแช่อยู่ ในน้ำ นะครับ เพื่อป้องกันการเกิดเกิดพวกปรสิตหรือพวกหนอนสมอที่จะมาวางไข่หรืออะไรก็ตามผมก็ป้องกันไว้ก่อน นะเพราะมันมีต้นไม้มันมักจะมีเหมือนกับคล้ายๆกองดินหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่ทำให้ มันมันมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมาได้นะครับหรือแม้กระทั่งเนี่ยครับจะเห็นว่าตะไคร่มันขึ้นเห็นไหมหนาบางทีหนาเป็นเป็นเกือบนิ้วเลยเป็นเซนๆเลยเนี่ยพวกนี้ผมก็ต้องดูดออกให้หมด เพื่อไม่ให้เป็นที่สะสมของเชื้อโรคแบคทีเรียปรสิตทั้งหลายแหล่ นะครับ ก็ยังโชคดีที่รอดมานี่คือ ผู้รอดชีวิตแล้วเดี๋ยวก็คงต้องดูแลกันต่อไปแต่ว่าบ่อผ้าใบผมกลับไม่เป็นไรเลยนะ นี่บ่อผ้าใบไม่เป็นไรเลย แต่เห็นน้ำเป็นฟองไหมครับนี่ น้ำเป็นฟองนี่เกิดจากผมใส่ ยาป้องกัน นะครับแล้วก็ถามว่าเอ๊ะผมปลาผมหายเพราะอะไร เออ ส่วนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณ คือ ขอบคุณเอ่อ คนที่คิดค้นยาแล้วกันเพราะว่าผมก็ซื้อมานะ ผมใช้ เอส เค เอฟ สอง นะครับ มันเอาอยู่นะมันใช้ได้เลยนะ เอส เค เอฟ สอง นะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเอ๊ะมันจะดีไหมเนาะเพราะว่าผมเคยใช้บางตัวแล้ว ปลามันตาย นะครับ จะด้วยโดสที่มันแรงเกินไปหรืออะไรก็ตามแต่ว่า เอส เค เอฟ สอง เนี่ยเขาโฆษณาพอดีผมเปิดดูในเฟซพอดีเกี่ยวเรื่องปลาคราฟแล้วมันก็เด้งขึ้นมาโฆษณาเลย ว่าเขาสามารถผสมและเทลงบ่อได้เลยอ่า นะครับผมก็เลยเออลองดูแต่ก็ตอนลองผมโทรไปถามเขาก่อนนะโทรไปถามทางผู้ขายก่อนนะครับผู้ผลิตก่อนเขาบอกว่าเทลงได้แต่อย่าให้โดนปลาโดยตรงแต่ลงบ่อได้เลยหรือจะผ่านกรองก็ได้ผมก็เลยเอองั้นโอเคลองมาใช้ดูมันก็น่าจะดีเนาะ ก็มาใช้เออเอาอยู่แฮะ นะ เอาอยู่ก็คือมันช่วยให้ปลาผมอะนิ่งขึ้นผมเห็นได้ชัดเลยว่ามันนิ่งขึ้นเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมีอยู่สองตัว นะครับผมแยกมาแล้วผมใส่ เอฟ เค เอฟ ก็ เอส เค เอฟ สอง ก็ตอนนี้หายแล้ว นะครับอันนี้ก็มีสองตัวก็หายแล้วเหมือนกันเอ้ยมีสามตัวนี้หายแล้วนะครับมาจากบ่อหลักเหมือนกัน นะครับ นี่ก็นี่ครับ มาลาไคเออมาลาไค อันนี้ดีมิลินนะครับดีมิลิน แล้วก็มีตัวนี้ครับผม นี่ดิฟเทแลก นี่ผมใช้ เอส เค เอฟ คู่ดิฟเทแลกครับเออได้ ตามที่เขาบอกเลยผมใช้ตามที่เขาบอกนะตามโดสของเขา นะครับ ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะส่วนบ่อนี้ไม่เป็นไรเลยนี่ บ่อนี้เป็นปลาเล็กนะปลากิจกรรมผมเอง ไม่เป็นไรโตเริ่มโตแล้ว แจกเลยดีไหมเนี่ย อันนี้เป็นปลาที่ผมแจกเพื่อนๆนะและก็ยังเหลืออยู่ นะครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยนกรองนี่ครับ เปลี่ยนกรองนะครับผมเอาผ้ากรองออก ไปล้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เจ้าหน้าที่เขาล้างนะครับ ส่วนอันนี้ก็ นี่ครับผมก็มีการ เปลี่ยนกรองนี่ เห็นไหมฮะมันเป็นกรองบนลงล่างนะ ผมก็เปลี่ยนกรอง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่เขาล้าง นี่เปลี่ยนอันใหม่อันที่ล้างแล้ว นี้เราล้างแล้วเราก็ใช้ได้ นะครับ ล้างแล้ว นี่ อันนี้ล้างแล้วนะครับ เราก็ใช้ได้ นี่อันนี้ผมกรองสองชั้น อันนี้ผมกรองสองชั้น แล้วก็เปิดสวิตช์นี่มีสวิตช์นะครับตัดไฟ นี่ป้องกันไฟดูดได้ด้วยนี่ครับมาแล้วน้ำ น้ำมาแล้ว อันนี้ผมลองเพื่อไม่ให้มันกระเฉาะกระเฉาะนะครับ น้ำมาแล้ว โอเค โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ คลิปประมาณนี้นะครับรอดตายหายห่วงนี่แต่ก็ นะ อาการก็ยัง เนาะบางตัวก็ยังนั่นอยู่แต่ว่าทุกตัวก็ผมว่าโอเคแล้วแหละ นะครับแต่ก็ยังมีนอนจมๆบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ก็กลางโค้งกลางครีบไม่ครีบไม่หุบผมก็สบายใจแล้วนี่โอ้โหกระโดดกระแทกแล้วตัวชน กระจุยกระจายนี่ตัวเป็นแผลเห็นไหม เนี่ย แต่ผมยังไม่กล้าหยิบออกมาฉีดยานะเดี๋ยวตาย เนี่ยเป็นแผลดูดิ กลัวหยิบออกมาปุ๊บฉีดยาปั๊บตายคามือ นะครับเคยมาแล้วเหมือนกันไม่ใช่ไม่เคยนี่นี่นี่ตัวนี้ยังคีบบุบลอยๆแต่ว่าดีขึ้นนะดีขึ้น ปกติ เอ่อจะจะว่ายดีแต่ว่าเอ่อถ้าป่วยหนักมันจะครีบหุบแล้วก็นอนนิ่งแบบแบบประมาณอย่างนั้นนะนั่นนะ เออแต่ตอนนี้ถือว่าเริ่มมีการกระดุกกระดิกคีบกระดุกกระดิกหางกระดุกกระดิกผมก็ถือว่าดีขึ้นแล้วแหละนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นแล้วนะครับ นะก็ถือว่าดีขึ้น นะครับโอเคนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเต้าเหน่ง Channel นะครับในการเลี้ยงปลาและก็ แชร์ประสบการณ์ความรู้กับเพื่อนๆกันต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ